ครับ ก็วันนี้เป็นวันอีกวันหนึ่งแดดไม่มีครับ ก็ต้องมาอบเอาแผงเข้าอบครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเครื่องอบของผม ตัวอบ มันจะดังหน่อยนะครับ ตัวอบด้านหลังตัวต้นต้นเก่า ตัวอบตัวอบเขา อบแก๊สนะครับ นะครับ พาไปตัวในโดม ว่าความร้อนเราร้อนขนาดขนาดไหน นี่ครับ นะครับ อากาศร้อนนะครับแต่ในโดม ตอนนี้ที่แผ่นที่อบครับ เต็มครับ อันนี้ครับ ให้ดู อันนี้ เห็นไหมครับ ช่องลม ลมร้อนครับ ลมร้อนจะมาทางนี้เลยเข้ามา ไอความร้อนเข้าในนี้ก็ขึ้นบนครับ แล้ว ก็อบประมาณสัก สองชั่วโมง หรือสามชั่วโมงไม่เกินสามชั่วโมงครับใช้ได้เลย เนี่ยครับ โอเคครับโอเคนะครับ